เรื่องที่ฉันเป็นผู้ใช้เวทมนต์น่ะ ไม่อยากให้ใครรู้เลย เพราะถ้าถูกจับได้ฉันจะถูกฆ่าแน่
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้นขอร้องล่ะ เรื่องที่ฉันเป็นผู้ใช้เวทมนต์น่ะ ห้ามเอาไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนสิ นี่รอฉันก่อนสิ
เลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว ฉันพูดไปแล้วนะ ฉันไม่ใช่เพื่อนสมัยเด็กของนาย เป็นแค่คนแปลกหน้าเท่านั้น ลาก่อน
ตอนที่2ผู้ใช้เวทมนต์
ว้าวยอดเลย วันนี้เห็นทั้งหมู่ดาวเวกาเดเนฟอัลแตเลยล่ะ สามหมู่ดาวของฤดูร้อนชนะ
สัปดาห์หน้ามีทัศนศึกษานี่นะคุโรเนโกะยังไม่เคยเห็นทะเลเลยใช่ไหมะ
ไม่เคย
เราจะได้ไปทะเลกันคงตั้งตารอมากเลยสินะ
ก็เปล่านี่
เฮ้ย ไม่ใช่ว่าตั้งตารอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยเหรอ
เงยไม่ใช่นะไอ้นี่เอาไว้เผื่อว่าจะได้ซ้อมสักหน่อยเท่านั้นเองอะ
เออ
แต่ว่า
เอ้ย
คุโรเนโกะ เธอตายไปโดยที่ไม่ได้เห็นทะเล ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่ฝันเห็นอะไรแบบนี้ คุโรฮะ ไม่มีฝายในที่คุโรเนโกะมี แต่ว่าเธอไม่ใช่คนเดียวกันจริงๆอะเหรอ เอาเถอะไว้ก่อนแล้วกันค่อยๆใจเย็นๆดูไปก่อนก็ได้ ยังไงก็เรียนอยู่ห้องเดียวกัน
หืมคุโรฮะวันนี้ไม่มาโรงเรียนเหรอถ้าอย่างนั้นมุโรคามิ
อ๋อครับ
รบกวนหน่อยสิหลังเลิกเรียนแล้วช่วยเอาแบบฟอร์มการย้ายโรงเรียนไปให้คุโรฮะหน่อยจะได้ไหม
เอ๋
เธอต้องส่งแบบฟอร์มภายในวันพรุ่งนี้นะ ดูจากที่อยู่แล้วรู้สึกว่าเธอจะอยู่ใกล้ๆหอดูดาวนะเอาไปให้หลังเข้าชมรมเสร็จหน่อยแล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งช่วยเอากำหนดการทัศนศึกษาหน้าร้อนในอาทิตย์หน้าไปให้เธอดูด้วยนะ
ใกล้ๆหอดูดาวงั้นเหรอมีบ้านคนอยู่จริงๆเหรอเนี่ย โอ๊ะ รถของกองกำลังป้องกันตนเองมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ ที่อยู่ที่เธอให้มามันเป็นจุดชมวิวเนี่ยนะ เอาเถอะถ้ามีศูนย์วิจัยคอยตามล่าเธออยู่คงใช้ที่อยู่จริงๆไม่ได้สินะ อ๋อ มีหมู่บ้านในที่แบบนี้ด้วย จริงสินะจริงๆน่าจะถูกจมใต้เขื่อนไปแล้วแต่แผนการถูกยกเลิกก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านร้างไป ถ้าผมคิดจะซ่อนตัวแล้วก็
どんなものでもすぐ破壊。たなびく黒髪たちや。
เสียงนั่นมันคุโรฮะ คุโรฮะ
自体に急行だ。困った人を助けるぞ。困った。死んじゃう人を助けるぞ。ギャー。さっそう登場、猫さんだ。みんなの人気も。
คือว่าคุโรฮะ
มีอะไรเหรอ
เธอนี่ ทำเพลงร้องเพลงออกอารมณ์ได้เกินคาดเลยนะเนี่ย
แล้วมีอะไรเล่า นายมาทำอะไรในที่แบบนี้กันเนี่ย
เอานี่
ฮะ
อาจารย์ฝากแบบฟอร์มการย้ายโรงเรียนมา กรอกแล้วก็ส่งคืนอาจารย์ภายในวันพรุ่งนี้ด้วยแล้วกันนะ
ของอย่างนั้นน่ะไม่จำเป็นหรอก
เอ๊ะ
ฉันช่วยพวกนายที่จะต้องตายไว้ได้
ไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเหตุผลแค่นั้นเธอเลยมาสอบเข้าโรงเรียนนี้เหรอ
ใช่แล้ว จริงๆก็อยากรู้นิดหน่อยแล้วว่าความรู้สึกตอนไปโรงเรียนเป็นยังไงอะ อยากไปมาตลอดเลยล่ะ โรงเรียนน่ะ อยู่แต่ในศูนย์วิจัยมา10 ปี ฉันถูกจับเพื่อทดลองในฐานะผู้ใช้เวทมนต์มาตลอดไม่เคยให้ฉันเรียนหนังสือเลยสักครั้งเดียว
ถ้าอย่างนั้นก็มีเหตุผลที่จะไปโรงเรียนต่อไม่ใช่หรือไง ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนต่อเถอะคุโรฮะ
เรื่องของฉันน่ะ ปล่อยฉันไปเถอะ น่ารำคาญจริงๆ
ก็ คุโรฮะทำไมถึงช่วยฉันเอาไว้ล่ะ
นั่นมันก็เรื่องปกติไม่ใช่เหรอถ้าสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้จะให้อยู่เฉยๆทำไม่ได้หรอก
ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเธอถูกศูนย์วิจัยจับได้จะถูกฆ่าทิ้งใช่ไหม จะให้ฉันดูอยู่เฉยๆน่ะทำไม่ได้หรอก ยิ่งกับเธอที่แม้แต่สูตรคูณยังไม่รู้จักด้วยแล้วคิดไม่ออกเลยว่าก่อนหน้านี้อยู่รอดมาได้ยังไงกันน่ะ
ไอ้สูตรคูณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันยังไงไม่ทราบยะ
ว้ายสูตรคูณไม่ใช่แคลคูลัสหรือตรีโกณมิติสักหน่อย
นายไม่ต้องมาคอยเป็นห่วงฉันหรอกนะ ที่จริงแล้วตัวฉันน่ะ
นั่นเสียงอะไรอ่ะ จากในบ้านงั้นเหรอ
ไม่ต้องใส่ใจมันหรอก
แต่ว่านั่นมันเสียงคนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอก
เสียงคนไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงต้องโกหกกันด้วยอ่ะ
ฉันไม่ได้โกหกนะมันไม่ใช่เสียงคนจริงๆ
ถ้างั้นขอเข้าไป
กลับไปซะ กลับไปซะ
โอ้ ลืมเอากำหนดการทัศนศึกษาให้เธอแฮะ ที่คามาคุระ ก็มีทะเลสินะ คิดอะไรอยู่เนี่ย ฉันโดนปฏิเสธมาตลอดแท้ๆแต่ก็คิดถึงเรื่องของเธอขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าเธอ เหมือนกับคุโรเนโกะงั้นเหรอ เลยยังคิดว่าเธอก็คือคนเดียวกันกับคุโรเนโกะอย่างนั้นสินะ ถ้าเธอเจอฉันแล้วก็คงนึกว่าเป็นพวกโรคจิตไม่ก็พวก stalker แน่เลย
ไม่เป็นไรแล้วไล่หมอนั่นไปแล้วล่ะ อาจจะทำหมอนั่นตกใจมากไปหน่อย แต่ก็ช่วยไม่ได้เลยนะเพราะเราไม่ว่ายังไงก็มีเพื่อนไม่ได้ ถ้าฉันเป็นเพื่อนกับหมอนั่นแล้วก็ ถ้าฉันเกิดถูกจับขึ้นมา หมอนั่นก็จะถูกฆ่าไปด้วย
ฉันก็จะถูกฆ่าด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่ได้รู้สึกเหงาหรอก ยังไงพวกเราก็มีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานอยู่แล้ว เพราะงั้นก็อย่ามีเพื่อนเลยจะดีกว่า
มีชีวิตอยู่อีกไม่นานเหรอ หมายความว่ายังไงกัน หมายถึงถ้าถูกจับได้อย่างนั้นหรือเปล่า
จนกว่าจะถึงตอนนั้นพวกเราจะ ทำสิ่งที่มีแค่พวกเราเท่านั้นที่ทำได้ ฮะ แย่แล้วสิได้เวลากินยาแล้วจะไปเอาน้ำมาให้นะ
เธอกำลังคุยอยู่กับใครงั้นเหรอ ไม่ได้ยินเสียงอีกคนเลยอ่ะ หรือว่าคุยกับตัวเองงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย เด็กคนนี้ ไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลย ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนอย่างกับศพคนตายเลย หรือว่าจะเป็น ตุ๊กตาที่ถูกทำมาอย่างดีกันนะ
คานะจังยังมีชีวิตอยู่นะ
โอ้เดี๋ยว ขอโทษ แค่อยากจะเช็คดูให้รู้แน่ๆนะ
คานะจังถูกวิจัยเพื่อจะทำให้เป็นผู้ใช้เวทมนต์และทำให้เธอไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย แต่ว่ามันก็ได้แลกกับความสามารถที่แข็งแกร่งมากเลยล่ะ
ความสามารถที่แข็งแกร่งเหรอ หรือว่าเธอคนนี้เป็นคนให้นิมิตอย่างนั้นเหรอ
ใช่ คานะจังไม่สามารถพูดได้ด้วยตัวของเธอเอง แต่นิ้วของมือข้างซ้ายของเธอขยับได้นิดหน่อยเธอเลยใช้คีย์บอร์ดนี้ บอกเรื่องที่เธอคิดอยู่นะ ที่นายได้ยินเมื่อกี้ ไม่ใช่เสียงของคน เป็นเสียงของเครื่องนี้ต่างหาก เครื่องมันอาการไม่ค่อยดี เสียงที่ออกมามันก็เลยแปลกๆนะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้เองเหรอ
ไอ้ลามกเอ้ย นายแอบเข้ามาทำอะไรในห้องเนี้ยนึกว่าจะถูกข่มขืนซะแล้วไอ้พวกต้มตุ๋นเอ้ยมันทำมองก็แย่อยู่แล้วยังทำตัวเป็นพวกต้มตุ๋นอีกฉันอุตส่าห์พยากรณ์เห็นภาพนายถูกหินใหญ่กลิ้งทับเครื่องในกระจัดกระจายแท้ๆทำไมถึงเป็นไอ้ลามกแบบนี้นะ
ขอโทษนะคณะจังเป็นคนปากเสียนะ
เอาเหอะ ไอ้นักต้มตุ๋นลามกจะเป็นยังไงก็ช่าง ว่าแต่เนโกะ ไม่รู้ว่าจะบอกเธอดีหรือเปล่าแต่ก็คงต้องบอกแล้วนะ คานาเดะ ถูกพวกมันจับไปแล้ว
ไม่นะ มากิจังมากิจัง ถูกจับ คานาเดะจัง ถูกจับตัวไปแล้ว
คานาเดะเนี่ยเป็นใครเหรอ
เป็นคนที่อยู่ศูนย์วิจัยด้วยกันน่ะหนีออกมาเหมือนพวกเรานั่นแหละ
ยังไงก็ต้องไปช่วย
ไม่ไหวหรอกพวกนั้นกลับไปถึงศูนย์วิจัยแล้วสิ่งที่พวกเราจะทำได้ในตอนนี้น่ะไม่มีแล้วล่ะ
แต่ว่า
เนโกะเราเองก็ไม่รู้ว่าศูนย์วิจัยอยู่ที่ไหนนะ ใจเย็นๆหน่อย
คานาเดะจัง
คุโรฮะ
ต่อไปซะ แล้วอย่ามาที่นี่อีก
เห็นแล้วสิ่งที่เนโกะทำได้ ไปเรียนที่โรงเรียนแล้วก็สนุกไปกับมันเผื่อในส่วนของฉันด้วยนะ
เธอพูดอะไรของเธอ
ชีวิตเราเหลืออีกนิดเดียวเองนะอย่างน้อยตอนนี้ก็ควรจะสนุกให้เต็มที่
คานะจัง
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ถ้าไม่ได้เนโกะป่านนี้ฉันก็คงตายไปนานแล้วล่ะ ขอบคุณเธอมากนะเนโกะ
จริงๆ แล้วเนื้อนั้นก็คือศพคนที่ตายด้วยการจมน้ำ แต่ว่าผู้คนกลับเข้าใจว่าเป็นซุปครีบปลาเพราะมันขนมาด้วยเรือขนาดใหญ่ที่ขนปลามาพร้อมกับศพคน
ในที่สุดก็มาโรงเรียน คุโรฮะ
พอเอาละคนต่อไปคุณคุโรฮะ อ่านต่อจากเมื่อกี้นะ
เอ๊ะ คือว่า
เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
หวังว่าคงจะอ่านหนังสือออกนะ
เพราะฉะนั้นเวลา
อ๋อ
อะไร
เพราะฉะนั้นเวลา ไม่จริงนะ
ทั้งซ้ายและทั้งขา
อ๋อ ทางซ้ายและทางขวา
เห็นมีหมูเป็นโหล
อ๋อ
คุณคุโรฮะ
อาจารย์ครับ
อ๋อฮะ
มุราคามิคุงมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
รู้สึกไม่สบายนิดหน่อยนะครับให้คุณคุโรฮะช่วยพาผมไปห้องพยาบาลหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
เอ๋
ขออนุญาตนะครับเอาละรบกวนด้วย
เดี๋ยวสิ
ขอตัวก่อนนะครับ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำยังไงถึงได้มาสอบเข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ได้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็โดนจับฐานโกงข้อสอบเข้าแน่
เอ๊ะงั้นเหรอ
ๆงั้นเหลืออะไรเล่าไม่รู้ทั้งสูตรคูณไม่รู้ทั้งวิธีอ่านคันจิเนี่ย
หยาบคายแค่ตัวคันจิฉันก็อ่านออกนะ
อ่านออกแต่ขั้นสำหรับเด็กประถมหนึ่งเท่านั้นเองใช่ไหมล่ะ ช่างมันเถอะนะ ไหนๆก็ออกมาแล้วอ่ะมาฆ่าเวลากันดีกว่าถ้าหากว่ากลับห้องเร็วเกินไปจะดูน่าสงสัยด้วย
อ๋อจริงด้วยฉันส่งแบบฟอร์มการย้ายโรงเรียนไปแล้วนะ
งั้นเหรอ แล้วได้ดูกำหนดการทัศนศึกษาหน้าร้อนแล้วหรือยัง ไปกันสัปดาห์หน้านะมีไปที่ทะเลด้วยเธอคงไปด้วยกันใช่ไหม
ไม่รู้สินะ
ไม่รู้งั้นเหรอทำไมอ่ะ
นั่นมันก็เรื่องของฉัน ทำไมต้องมาสนใจคนอย่างฉันด้วยล่ะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้เคยเล่าเรื่องเพื่อนสมัยเด็กของฉันให้ฟังแล้วใช่ไหม เด็กคนนั้นอยากที่จะไปเห็นทะเลมากๆเลย
อย่าเอาตัวฉันไปรวมกับเด็กคนนั้นสิ
รู้อยู่แล้วล่ะ แต่ฉันก็อยากให้เธอเห็นทะเลอยู่ดี มันรู้สึกเหมือนกับว่า เด็กคนนั้นจะได้เห็นไปด้วย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วคณะจัง
เนโกะฉันเห็นภาพพยากรณ์คนคนหนึ่งใกล้ๆเธอกำลังจะตาย
ใครกำลังจะตายที่ไหน
อีก15 นาทีที่ร้านแกงกะหรี่ใกล้ๆสถานีเราจะวิ่งชนคุณป้าที่ใส่ชุดสีแดงแล้วเธอก็จะตาย
อีก15 นาทีฉิวเฉียดแล้วนะเนี่ย
นายจะตามมาด้วยงั้นเหรอ
เธอไม่รู้ว่าร้านแกงกะหรี่อยู่ตรงไหนจริงไหม
โอ้ยนี่เธอมันอันตรายนะรู้ไหมวิ่งไปดูตามม้าตาเรือเอาซะเลย
ขอโทษด้วยค่ะ
กำลังรีบนะครับ
พวกฉันมันจริงๆเลยเด็กสมัยนี้นี่ไม่เอาไหนจริง
ไม่เห็นจะต้องว่ากันขนาดนั้นเลยอะ
รีบไปกันเถอะ
อ๋อ แย่ละจะครบ15 นาทีแล้ว โอ้
ๆอะไรล่ะนะฮะ
เรามาไม่ทันเหรอเนี่ย เธอวิ่งเร็วกว่านี้อีกสักหน่อยเราอาจจะช่วยเธอได้ทันก็ได้
นั่นสิ ทั้งที่รู้ก่อนก็ยังช่วยเอาไว้ไม่ได้ เธอคงรู้สึกเหมือนฆ่าคนด้วยตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุโรฮะเลยทนอยู่เฉยๆไม่ได้สินะ
แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้โชคดีนะที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
จริงด้วยสินะ
คือเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
เหมือนคนขับรถจะใจลอยตอนขับรถโชคดีนะที่ไม่ชนกับใครเข้าเด้อ
ทั้งที่ยังบอกแม่บวชเลยแท้
อะไรกันเนี่ย ไม่มีใครตายเลยนี่ นิมิตของคานะผิดพลาดอย่างนั้นเหรอเนี่ย
แปลกจังเป็นไปได้ยังไงอะ
โอ้
ป้าขี่จักรยานที่เราเจอเมื่อกี้
<laughs> เข้าใจแล้วฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มีใครตาย จริงๆแล้วคนที่จะถูกรถชนน่ะคือคุณป้าคนนั้นยังไงล่ะ ตอนนั้นน่ะพวกเราเกือบจะไปชนคุณป้าเข้าเวลาของคุณป้าก็เลยเคลื่อนไปทำให้ไม่โดนรถชนให้ตายสิถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราคนที่มุงอยู่ตรงนั้นก็คงจะได้ถ่ายรูปคุณป้านั่นแทนแล้วอะนะ
ห้ามพูดอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่า ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่มีใครตายนะ
อ๋อ จริงด้วยนะ
มากิจังอยู่ไหนอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมากิจังไม่เกี่ยวเลยนะเธอเป็นคนธรรมดานะปล่อยเธอไปเถอะ
แต่ว่าถูกเธอเห็นตอนที่ใช้เวทมนต์เข้าแล้วนี่นา ก็เหมือนกับเธอที่ฉันอนุญาตให้มีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้เธอคงรู้ดีสินะแม่มดที่หนีไปที่เหลืออยู่น่ะไปอยู่ที่ไหน
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้จริงๆต่างคนก็ต่างแยกย้ายหนีไปคนละทาง
ฉีดยาได้
อย่านะ ฉันไม่หนีแล้วฉันไม่หนีอีกแล้วอ่ะหยุดเถอะ หยุดโปรดนะ ไม่นะ
รีบออกไปตามหาแม่มดคนอื่นซะ
ฉันหิวจังเลย หิวจังเลย ฉันหิวจังเลย
ฉันก็หิวเหมือนกัน งั้นเดี๋ยว ขึ้นไปบนเขาแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เอา ไม่เอาย่าแล้วนะ
อย่าเอาแต่ใจสิ
ว่าไงเสียงดังกระจังเลยนะ
เนโกะนั่นมัน
นั่นอะไรนะกลิ่นหอมๆเนี่ย
เอ๊ะจมูกดีจัง ซื้อของกินมาฝากนะ
อะไรอะไรซื้ออะไรมาเหรอ
ก็มีขนมปังยากิโซบะ
ขนมปังยากิโซบะ
แล้วก็มีเค้ก แต่ว่าเธอน่ะกินอาหารได้ด้วยเหรอ
ก็ต้องกินได้อยู่แล้วสิไม่งั้นป่านนี้ตายไปนานแล้ว
คานะจังเคี้ยวไม่ได้ก็จริงอะแต่กลืนได้นะ นี่ขอแกะเค้กเลยได้มะ
เอ๊ะอ๋อ
คานะจังดูสิเค้กล่ะ
ว้าวไม่ได้เห็นมา10 ปีแล้วมั้ง
เค้กสวยจังเลย
น่ารักมากด้วย
พวกนี้ตั้งแต่หนีออกมาไม่ได้กินอาหารเป็นมื้อดีๆเลยสินะ
มากินเค้กด้วยกันนะ รอแป๊บนึง
เอ๊ะ กินเค้กก่อนเลยเหรอ เอ๊ะ เฮ้ย
เค้กที่น่ารัก
นี่ ถ้าเธอใช้เครื่องปั่นได้ที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้สินะ
ใช่แต่ไม่มีแก๊สแล้วนะ น้ำและอาหารเลยต้องเผาฟืนต้มเอาเองนะ
ผ่าฟืน
อร่อยมากใช่ไหมคานะจัง เค้กที่เหลือก็เก็บเอาไว้กินวันอื่นก็แล้วกันนะ
เค้กนั่นมันส่วนของฉันนะ หานี่เธอร้องไห้เลยเหรอ
นายอย่ามาแกล้งเนโกะนะ
เฮ้ย รู้แล้วเอาส่วนนั้นไปกินเถอะ
ให้จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเค้กนี้เก็บไว้กินวันอื่นกันนะ
ดีจังเลยนะเนโกะ
อะไรกันล่ะเนี่ยอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดไปจัง เพราะว่าหน้าคุโรฮะเหมือนกับคุโรเนโกะหรือยังไงกันนะให้ตายสิ ฉันคงจะนึกชอบเธอเข้าให้ซะแล้วล่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะ
เอาน่าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก วันหลังจะซื้อมาให้อีกนะ
คือว่าฉันน่ะ
อ๋ออะไรเหรอ
ฉันคงไปทัศนศึกษาหน้าร้อนด้วย
เออ
แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนนายหรอกนะ แค่ไม่ได้เห็นทะเลมานานแล้วเท่านั้นเองอะ
อ๋อ <laughs> งั้นเหรอ
เพราะอย่างนั้นก็จะพยายามไปโรงเรียนถ้าไปเฉพาะตอนทัศนศึกษาคงจะดูแปลกๆสินะ
อ๋อเธอเป็นอะไรไปอะ
อะไรเล่ามีปัญหาเรื่องไงอะ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้น เธอเลือดกำเดาออกอะ นี่เป็นอะไรหรือเปล่าคุโรฮะ คุโรฮะ วันต่อมา คุโรฮะก็ไม่มาโรงเรียน
輝く星見上げていつも憧れてたな。明日を夢見ながら恋をしてみたり、ないものねだりで幸せは人それぞれと教えてくれたね。そんな君が好きでね。私は今恋に落ちた一番星、お願いした。どうか君といつも一緒にいれるように。私は今初めて知る恋は切ない、苦しくなる。でも愛はとてもほら温かいものなんだ。